ไอ้เว้นมาได้แล้ว
มาเลย มาเลย
มาเลย
มันหมดสั่งมัน
วันนี้กลับบ้านดึกครับ ใต้แสงเทียน ไฟฟ้ายังบ่มี
อีหวาน
ปรุดปริดริดอยู่
เลยเศร้าไป
เทิงเอื้อยเทิงหลาน วันนี้กินข้าวใต้แสงเทียน
มีเบียร์จิบเบียร์
มีส้มตำครับ
ลาบขมต้มแซ่บ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ
วอดดีด
ผักแว่น
ผักแว่น
ผักแว่น โอ้
ผักแว่น
คุณแม่มื้อนี้ก็บ่ทันเมือเด้ มาเคี่ยวหมากอยู่นี่นะครับ
ฟองไฟยังไฟเสีย
ทางนี้ก็กำลังเก็บห่าน ตอนนี้ก็เกือบๆ ทุ่มหนึ่งนะครับ เฮาก็ไต้เทียนนำ บรรยากาศ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศหน้าร้าน บรรยากาศหน้าร้าน ตอนนี้รถก็มอๆ แม่ๆ ครับ รถยังไม่มีครับ นี่มันจะเป็นจังซี่ครับ ใส่แสงเทียน
ถ่ายรูปไม่ได้นะ ปากโป
อะไรนะ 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 ทำไมปากโปอย่างนั้นนะ <laughs> มาแม่
มาแม่ ตำบักหุ่ง
เบิดอี
เบิดหยังบักหลายหนึ่งเนี่ย
ยังถ่ายลุงว่า
มา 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 กินแล้วก็ไต้ปลาเนี่ย
ยังอีกสองโคก
มาแม่ ขี่มอไซค์มา ขี่มอไซค์มา
ข้าวเหนียวเฮาก็มี ว้า ไล่แขกบ่ได้เนี่ย
เบียร์ว่ามาเปิดอยู่ มาเปล่าว่าเปิด
เบียร์บ่ทันได้เปิดอยู่ มาเด้อ
กูจะย้อนแต่มันเหยียดท่าดักเข้ามือนั่น
มากันก็
น้ำแข็งบ่ได้บ่เนี่ย ฮะ
แบตหมดพอดี
ถ้าหนาเขามาจากข้างหน้าเอิ้นเล่นกันยังเอิ้น
<laughs>
ตำปลาบ่ได้ตำธรรมดา
ตำธรรมดานะ นี่ก็บ่แม่นอีก
อุบลสายฟ้ามันอยู่หม่องใดนี่
เหมือนลูกน้องนี่ดิ
เห็นปอประทีปอยู่บ่
เห็น ฮู้แต่ว่าตรงนั้นไปหาอุบลสายฟ้าอยู่ติดถนนอยู่บ่
เห็นแยกปทุมวิทย์บ่
ค่ะ ก็ยังจำ
ไฟแดงปทุมวิทย์ เลยไฟแดงปทุมวิทย์ขึ้นไป ทางโค้งที่จะไปตลาดบันดูน่ะ
ตำบักหุ่งอีก
โค้งไปเลี้ยว
เลี้ยวมาถ่าย
เลี้ยวซ้าย
อย่าเพิ่งนะคุณ
เลี้ยวซ้าย อุบลสายฟ้า
นั่นๆ นั่นๆ จะมาหาถ่ายอันไหนมาถ่าย
<laughs>
บ่ถอยแล้วเนาะเดินหน้าอย่างเดียววนซ้ายวนขวาเอา
ไปเซ็นมันมีเลยไปเลยโรงเรียนมา
อย่าบ่ใส่แต่ว่าใหญ่นี่เราใส่
บรรยากาศค่ำแล้วนะครับ
อันเราสีแจ้งให้
ทุ่มครึ่งละ
เราสีใส่แมสอีหยังเนี่ยไอออกออกอยู่กู
เราว่าเราหูโตเราแล้วว่าเราถอยห่างจากเจ้าอยู่ แขนก็บ่ได้จับมือก็บ่ได้บายแล้วว่า
เอามาใส่ถ้วยเก่าจานเก่าอีกวัน
ส่วนใหญ่ปีนี้น้ำผัวไปเลยผัวก็บ่ไก่ยังว่าบ่ตื้อ
มาเด้อ ทางไหนแม่โอเค
เดินทางปลอดภัย
จ้าเดินทาง
กินแล้วแล้วนะครับ กลับบ้านมัน
เอาบ่เมื่อเฮือนมีพากันรวมเมื่อเลยบ่
เลย
นึกว่าจะกลับบ้าน
กลับทำไมมันค่ำแล้วมันมืดแล้ว
เออกลับหอแล้วนะ